สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้ เรามาอัดคลิปกันที่ริมน้ำเย็นมากนะฮะ
ค่ะ อยู่ที่ร้านอะไรคะอาจารย์
เย็นมาก เข้าท่า มีลูกค้าของเราท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาถามครับ เขาบอกว่าอยากสอบถามค่ะ ว่าถ้าปีก่อนไม่ได้ตั้งลูกหนี้ค้างมา แต่ปีปัจจุบันมีการตัดชำระหนี้จะต้องปรับปรุงรายการยังไงคะ หมายความว่าไงฮะ ปีนี้ปีปัจจุบันเนี่ยจะตัดการรับชำระหนี้ใช่ไหมจะรับชำระหนี้ แต่บังเอิญว่าไม่มีลูกหนี้ยกมาตั้งแต่ปีก่อน
อือฮึ
แล้วจะต้องปรับปรุงยังไงอาจารย์เจี๊ยบ
โอ้ค่ะอาจารย์
แนะนำหน่อย
เคสนี้นะคะ เราจะต้องไปดูก่อนนะคะ ก็คือปีที่แล้ว ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดปีที่แล้วเป็นปี หกหก
อืม
นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยได้มีการบันทึกบัญชีสำหรับลูกหนี้รายนี้หรือเปล่า ถ้าบันทึกบันทึกว่าอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบ่งออกเป็นหลายๆเคสอะนะคะ อย่างเช่นเคสแรกไม่เคยบันทึกบัญชีเลย คือปี หกหก เนี่ยไม่เคยบันทึกบัญชีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นปี
อืม
หกเจ็ด มาเราก็ต้องมีการปรับปรุงรายการ
อืม
นะคะ โดยเดบิตลูกหนี้นะคะ แล้วก็เครดิตกำไรขาดทุนสะสมค่ะ
คือแทนที่จะเครดิตขาย เพราะว่าลูกหนี้น่าจะเกิดจากการขายใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่ามันข้ามปีมาปิดงบไปแล้ว มันก็ต้องไปปรับเข้ากำไรสะสมไป เปลี่ยนจากขายเป็นกำไรสะสมด้านเครดิต
ค่ะ ส่วนเคสที่สองนะคะ ก็คือปีที่แล้วนะคะ มีการบันทึกบัญชีลูกหนี้ไว้แล้ว เช่น มีการเดบิตลูกหนี้ เครดิตรายได้นะคะ แล้วก็ด้วยความเข้าใจผิดว่าลูกหนี้รายนี้ได้รับชำระหนี้ไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็เลยไปเดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้นะคะ แบบนี้ณวันต้นปีปี หกเจ็ด นะคะ วันที่หนึ่งมกราคมที่สมุดรายวันทั่วไปของเราเนี่ยนะคะ เราก็จะเดบิตลูกหนี้ค่ะ เอาเขากลับมาเป็นลูกหนี้ใหม่
อืม
แล้วก็เครดิตเงินสดล้างเงินสดออก เพราะว่าปีที่แล้วเคยบันทึกบัญชีเงินสดเอาไว้
อืม
ค่ะ
ครับ นี่คือสองเคสนะที่อาจารย์เจี๊ยบสมมุติว่าปีที่แล้วไม่ได้ตั้งลูกหนี้ปีนี้จะรับชำระหนี้
อือฮึ
เราก็ควรจะต้องปรับปรุงตอนต้นปีก่อน ซึ่งจากตัวอย่างนี้คือปีที่แล้วปีหกปีนี้ปีหกเจ็ดต้องปรับปรุงณต้นปีหกเจ็ด
ค่ะ แล้วก็สมมุติตัวอย่างด้วยอะนะคะว่าปี หกหก ได้ปิดบัญชีและออกงบการเงินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค